ครับผมมาแล้วครับ มาดูความอิจฉาของซีลักกี้ อาบน้ำกันนะครับ ดูครับเด็กชายการ์ตูนนะครับผม อยากอาบน้ำด้วยนะครับ ดูครับดูหน้าตาครับผม ดูหน้าตาจากมูมันอยากจะอาบน้ำนะครับผมอาบน้ำเพื่อ คลายร้อนนะครับ นี่ครับ นี่นะดูหน้าครับผมนี่ ดูหน้าตาเขาซะก่อนนะครับ เด็กชายการ์ตูนนะครับเด็กการ์ตูนนะครับ นี่ครับ ผู้ที่เคยกัดพ่อกัดแม่ซูซิลักกี้นะครับผม ในอดีตการเนาะนี่ครับ นี่เลย ฮะทำอะไรเนี่ยฮะจะปีนรั้วปีนรั้วแน่แน่ ปีนรั้วนะครับผมทุกท่าน ดูความอิจฉานะครับ อิจฉาอาบน้ำนะครับผม นี่ครับ <laughs> ความอิจฉาของการ์ตูนนะครับ นี่ครับ <laughs> ก็ แน่ดูครับปีนรั้วครับผมถึงขั้นปีนรั้วเลยนะครับผม แน่จะปีนรั้วอาบน้ำด้วยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันต้องแยกกันเนาะเพราะว่าการ์ตูนตัวเนี้ย มันเคยกัดพ่อกัดแม่นะครับ ตัวพ่อเนี่ยก็คือซูชินะครับผมตัวแม่ก็คือลักกี้นะครับนี่ครับ ฮะ รอก่อนนะ เฮ้โอเคนะครับสวัสดีครับ นี่ครับแถมให้ อีกหน่อยหนึ่งนะครับผมนี่ไปนะครับไปรัวแล้วครับการ์ตูน สงสัยเขาคงจะอิจฉานะครับอิจฉาจะได้เห็นซูชิลักกี้อาบน้ำนะครับนี่แถมให้อีกหน่อยหนึ่งนะครับผม บ๊ายบายนะครับทุกท่านนะครับ ทำอะไรเนี่ยลูกพ่อ ฮะตูนทำอะไรเนี่ย ฮะ การ์ตูน เดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งคลิปเนาะการ์ตูนเนี่ยฮะทำอะไรเนี่ยจะปีนรั้วเหรอ ฮะจะปีนรั้วอาบน้ำได้ไหม <laughs> บ๊ายบายแล้วทุกคน แค่นี้พอเนาะสวัสดีครับ